กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ สวัสด
สวัสดีครับนี่ไงครับ
ี ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ลูกบอล VSO
ลูกบอล UFO นะครับที่เราเคยเห็น UFO บนท้องฟ้านะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่วันนี้เราสั่งของเล่นก็คือลูกบอล UFO แต่มาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงและจะเล่นได้จริงหรือเปล่าเย
และเล่าใส่ฐานด้วย
้ เฮ้ยมาดูโอ้ มันเป็นสองกอง
Wow.
เดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จก่อนนะครับสัก10 นาทีครับผมไปชาร์จมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาลองทดลองเล่นนี่ครับดูนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยผมอยู่ทางนี้พี่กลับมาก่อน
สวิตช์เปิดตรงไหนคะ
เปิดตรงนี้ครับเราใช้รีโมทครับ
สวิตช์เปิดตรงไหนคะ ถ้าเปิดตรงนี้ เปิดตรงหัวนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองเปิด โอ้โห เฮ้ยพร้อม
ต้องเอียงกี่องศา อ๋อ มัน
ไม่เหมือนที่ดูเลย ประตูรั้วล็อกด้วย
มันเปิดลงหน่อยให้เปิดให้หน่อย ไม่ลง แม่ขอจับนะ
เฮ้ยได้ไปไหนกันทำได้ เหรอ
อ่ะพ่อ
นี่พอดู เนาะ
พี่อาจารย์ หมด
ไป
ว้าย ไปแล้ว ได้ละ
อ๋อลงมาแล้ว อ่ะลูกหายไปไหน มาแล้วค่ะ หลังจาก ก่อนหน้านี้เราไป
เมื่อกี้เราจะไปเล่นอันนี้
เล่นนอกบ้านเราไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เรายัง
มันออกไปข้างนอกนู่นเลย
ใช่ครับ
แล้วมันก็อยู่บนหลังคาบ้านเรา
ตอนนี้พ่อเอาจริงแล้วพ่อมาเล่นในห้องสี่เหลี่ยมห้องนอนของเรานะครับ เราจะเป็นพ่อมดผู้บังคับลูกแก้ววิเศษตูดูตูดูดูดูไม่ใช่ไฟเทค ไม่ใช่ปิดไฟปิดไฟเลยลูกปิดไฟเลย พ่อบังคับได้แล้วพ่อบังคับได้แล้วโอ้ นะโมตัสสะโอ้
<laughs> ว้า ไม่ใช่ ทำไม มาอุ้ย
อ่ะ
ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ใช่มาแล้ว ใช่
อ๋อยังไง
อ้า ขึ้นข้างบนแล้ว เฮ้ยออกมาพุ่งมาแล้วเย้ อ้าว
ไม่เข้ามือ มา
<laughs> พี่ใจไปตาม
พี่ใจไปเก็บไว้พ่อหน่อย เก็บไว้พ่อหน่อย
Come on, come on, come on, come on, go อย่าคนนะ
เรียกคำมอน จ้ะ ไปเลยพ่อไม่กดหรอก
ถ้าห้ามกดนะ
จ้า
ถ้าพ่อกดเมื่อไหร่มึงจะเร็วโดดเลยนะ
เก่งจังเลย เอาละอีกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วแม่ดูแม่นะ เห็นไหม เอาแล้วเอาแล้ว
การเปิดนะครับเดี๋ยวเอาใหม่พี่ใจดูพ่อครับพ่อมาเก็บรีโมทอันนี้เก็บรีโมทนะครับเก็บรีโมทนะครับ
อ่ะวิเจกัน
ตอนนี้ลองปิดก่อน ก็จะเปิดนะครับดูนะครับพี่ใจ เรา ลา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 
ชา
เฮ้ย
ชา ชา
กระบะค่ะเฮ้ย ปิดนะครับ จะปิดให้ดูนะครับ
เฮ้ย
ถ้ามันคือแต่บ้าก็จะมาแต่ห้อย
เกยไม่เลิกเกยไม่เลิกเกยเพียงอ๋อเลิกเกยไม่เลิกเกย เลิกเกยจ้า
เปิดไฟก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้น้องพีใจขอตัวลาไปนอนดื่มนมนอนดื่มน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายลูกบอลกับหมา
ครับ ต้องมีของเล่นอีกเยอะเลย
บ๊ายบาย